สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะวันนี้ก็ที่พระประแดงนะครับ ก็ไม่ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับ ก็ลูกค้ามั่นใจได้ครับ ซื้อรถกับกอล์ฟปลอดภัยแน่นอนนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ มีบริการส่งรถถึงที่ นะฮะวันนี้นะครับรถที่กอล์ฟมารีวิวนะครับ ก็เป็น Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็น ท็อปสุดนะ เป็นตัว Bi-Turbo นะครับขับสองนะฮะยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ท่านได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะ ใน playlist หรือในวิดีโอก็ได้นะครับ มีลงอยู่แล้วนะฮะ ชอบคลิปไหน ชอบการตกแต่งแบบไหนก็ส่งรูปส่งคลิปมานะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับที่พระเอกของวันนะฮะ พระเอกของวันที่เรามารีวิวกันนะครับ ก็เป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Bi-Turbo นะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะ สีที่จะจำหน่ายมี หก สีนะครับ แบ่งเป็นสี standard นะครับ ก็บรอนซ์เงินเทาดำนะครับ อ่าสามสีนะ แล้วก็สีพิเศษนะครับ ส้ม เหลือง ขาวมุกนะครับ ก็บวกเพิ่ม หมื่น บาทนะ ราคาจัดจำหน่ายปีนี้นะครับก็ย้ำนะ จะปรับจากราคาปีที่แล้วเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับ ทุกรุ่น Wildtrak ทุกรุ่นปรับเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน นะครับ ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะฮะ อ่าเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าสไตล์การตกแต่งอย่างนี้นะครับ เน้นใช้งานในเมืองนะ ใช้คำว่าวัยรุ่นชอบใช้นะน้อยแต่มากนะครับ แต่ก็บอกได้เลยครับว่ามันไม่มากแล้วมันไม่น้อยไปมันคือส่วนผสมของคำว่าลงตัวนะครับเดี๋ยวก็พาชมครับ อย่างแรกนะครับที่ลูกค้าติดนะครับสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับสีดำนะฮะอันนี้ติดสีดำนะเพื่อให้มันตัดกับตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวนะครับ มันก็จะได้ดูแบบนะครับโดดเด่นนะแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น กระจังหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรง Raptor ครับกระจังหน้าตัวกระจังหน้านะครับเป็นสีดำด้านทั้งหมด นะครับกระจังหน้าเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ไฟเนี่ย แอล อี ดี สามจุดเนี่ยเราก็ทำเป็นสีดำนะฮะท่านใดต้องการจะต่อมันก็จะเป็นไฟสีส้มนะครับ ถ้าไม่ต่อก็เป็นดำอย่างนี้นะ คำว่า Ford เนี่ยครับเราเลือกสีได้นะครับ ก็เป็นดำขอบขาวดำขอบแดงดำขอบอะไรก็ตามนะครับ แจ้งกับได้นะฮะอย่างคันนี้เลือกเป็นดำล้วนนะครับ เพื่ออะไรให้มันดูดุนะครับ ให้มันดูเข้มนะฮะให้มันดูคมนะ เนี่ยสไตล์อเมริกันนะครับนี่สวยงามมากเลยนะฮะ ชอบสีไหนแจ้งได้นะครับ ก็ไม่มีเก็บเพิ่มนะมีแต่ทำให้นะครับ ตรงนี้นะ ครอบไฟหน้านะครับก็เป็น สีดำด้านนะครับครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านนะฮะ หลายท่านบอกว่าเนี่ยตัวเนี้ยคุณก๊อฟไม่เอาได้ไหม ไม่เอาบอกก๊อฟนะครับก๊อฟดึงมันเป็นแค่สติกเกอร์นะแค่ดึงก็ออกแล้วนะครับ นะแค่ดึงก็ออกแล้วนะแจ้งก๊อฟได้นะฮะ นี่แต่ถ้าเกิดติดไว้ก็คำว่า Ranger อย่างนี้นะ ตัวครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านเนี่ยติดไปเนี่ยมันทำให้รถดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะฮะอ่าแล้วมันก็รับกับตัวกระจังหน้านะครับที่สำคัญนะครับไม่บดบัง ไฟวิ่งกลางวันนะฮะไฟหน้ารุ่นนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะมีไฟวิ่งกลางวันเห็นไหมครับเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะ ตัวท็อปนะครับ ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะนอกจากเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเนี่ยมันเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะฮะไฟตัดหมอกรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็รถที่มีไฟหน้ากับไฟตัดหมอกนี้นะครับมันจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะฮะตอนเลี้ยวขวาเนี่ยไฟตัดหมอกขวาก็จะติดหรือหันพวงมาลัยไปฝั่งขวาเนี่ยไฟตัดหมอกขวาก็จะติดนะครับมันจะหรี่ไฟวิ่งกลางวันลงนะครับ ตัวท็อปครับมีเซ็นเซอร์หน้ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเห็นไหมครับใต้ตัว O กับตัว R นะกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะ มีเซ็นเซอร์กล่องเซ็นเซอร์นะครับใต้ป้ายทะเบียนแล้วก็ มีตัวเซ็นเซอร์นะครับอยู่ที่กระจกนะชายกันชนนะครับ ชายกันชนรุ่นนี้เป็นสีเงิน นะฮะมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ อ่ะแล้วก็พาไปดูตัวใต้ท้อง ฮึบผมเนี่ยนะครับคันนี้ติดนะครับตัวกันมอเตอร์นะครับกันมอเตอร์แท้นะครับกันมอเตอร์แท้นะ ของทั้งฟอร์ดนะครับ ของก๊อฟใส่ก๊อฟใส่ของแท้อยู่แล้วนะนี่ ปะ ลงตัว นะครับ กระเถิบมานะครับด้านข้างนะครับคิ้วล้อสามนิ้วนะสีดำตัวนี้นะครับมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับมันทำให้รถดูแบบ ดูมีมิติดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวท็อปครับแน่นอนครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นะฮะตัวนี้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ล้อแม็กนะครับขนาดสิบแปดนิ้วเป็นสีเทากาไฟจับคู่กับยาง Wrangler นะกูเยียนะครับสองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปดนะครับตัวนี้ได้ประหยัดน้ำมันวิ่งเงียบนะครับวิ่งบนถนนวิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับมันรีดน้ำดีกว่านะครับ ท่านใดต้องการเปลี่ยนล้อก็แจ้งได้หรือต้องการขับแบบ เขาเรียกอะไรแบบที่ Ford เซตมานะครับ คำว่า Next Gen เนี่ยแบบนี้เลย นะได้สัมผัสนะ feel ในการขับที่เป็นตัว Next Gen จริงๆนะครับ Bi-Turbo ครับสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นะครับเกียร์สิบ speed นะตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับกระจกเป็นสีเทานะครับกาไฟนะไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับ กล้องนะครับตัวนี้สามร้อยหกสิบองศานะข้างในมีไฟสองพื้นนะครับตรงนี้นะ ที่ด้านข้างก็มีระบบ blind spot นะเตือนนะครับรถมาด้านข้างนะครับจุดอับ ราวหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานคันนี้ไม่ติดกันสาดนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่เอาก็แจ้งก๊อฟนะครับแล้วก็เปลี่ยนอย่างอื่น ฟิล์มเซรามิกครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นแบบใสนะของ Ultimate นะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ กราฟิกนะ นี่ คำว่า Wildtrak นะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นคำว่า Ranger นะ มีกรงเล็บแบบนี้ สวยงามลงตัวมากๆ อยู่ในคำว่าแบบ พอดีนะครับ กลมกล่อมนะฮะ อันนี้นะ sport bar นะครับ เป็นสองชั้นนะ แล้วก็ ตัวนี้ก็มี บันไดเหยียบนะครับ ขึ้นท้ายกระบะนะฮะ ครอบไฟท้ายนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยมันเป็น แอล อี ดี อย่างนี้นะ นี่ครับ ฝาท้ายนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ รุ่น Wildtrak มีกุญแจล็อกฝาท้ายนะครับ มีกล้องฝังใต้โลโก้นะครับ คันนี้ติดสติ๊กเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะ ที่ร่องนะฮะ กันชนท้ายนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับ เป็นสีเทากาไฟนะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ Easy Lift นะครับ น้ำหนักเบา นี่มีเหล็กตัวเหล็ก Torsion Bar แบบนี้นะ liner ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ตัวต่อบุหรี่เนี่ย สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์ ตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟบ้าน นะครับ เปิดปิดง่ายครับ สะดวกก็บอกเลย นะฮะ ด้านหลังนะครับก็มีแอร์นะครับ มีแอร์หลังนะ มี ยู เอส บี Type A Type C นะครับ แล้วก็มี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ สี่ร้อย วัตต์ เป็นปลั๊กไฟบ้านนะฮะ ตัวนี้มีมา เปิดมาครับก็ ชุด นะฮะ ตัวนี้เติมน้ำมันกดพร้อมล็อกประตูนะ ชุดควบคุมกระจกนะครับ แล้วก็ที่เปิดประตู เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แปด ทิศนะครับ ตัวดันหลังพนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลง นะฮะเป็นเบาะหนังนะ เป็น push start ครับ ที่วางแก้วนะครับสองฝั่ง ชุดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดไฟตัดหมอกกดปุ่มนี้ ตัวนี้หรี่หน้าจอแล้วก็จอหลังพวงมาลัยนะ ตัวนี้ปรับไฟสูงต่ำ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ ปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบา ไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับ ก็ มีความแม่นยำนะครับ สูงเลยตัวนี้ นะฮะ จอหลังพวงมาลัยนะดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับระบบเห็นไหมตัว A นะครับ เปิดปิดไฟสูงนะครับ อัตโนมัตินะ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้เป็นออโต้นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะนะ ตัวนี้มีไฟ Ambient Light นะครับ เก๊เป็นเก๊สองชั้น นะครับ จอกลาง สิบสอง นิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับ Ford Pass นะครับ สตาร์ทรถได้นะตัวนี้ แล้วก็รองรับโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย แอร์นะครับ อิสระแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็มี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ เกียร์นะครับ เป็นอัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ เล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่ สี่ โหมดครับ ปิดเรื่องของเซ็นเซอร์ได้นะครับ ปิดตัวเสถียรภาพการทรงตัวได้นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีนะครับ auto brake hold มีนะครับ อ่าเรามาดูนะครับ ตัวช่วยการขับขี่ครับ ก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ cruise control มีให้เลือกแบบปกตินะครับ หรือเป็นแบบ Adaptive นะครับ Stop and Go นะครับ หรือแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับ Lane Keeping มีนะครับ รักษารถให้อยู่ในเลนเลือกได้นะครับ ระหว่างจะให้เตือนหรือให้ดึงกลับ หรือทั้งเตือนทั้งดึงกลับก็เลือกได้นะครับ เตือนกันชนด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินนะครับอ่าพร้อมระบบหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ Blind Spot นะครับ จุดบอดนะครับ แล้วก็ Cross Traffic Alert ครับ มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับขณะถอยหลังนะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับ มีเบรกขณะถอยหลังนี่ตัวนี้นะ ช่วยเบรกให้นะครับ แล้วก็มีตัวเตือนการหลับในนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าออปชันมาเต็มนะครับ มาครบเลยทีเดียว ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้หากตกหล่น หรือผิดพลาดประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ